กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Lawsorry อีกแล้วผมไม่ได้ลงคลิปกันนานเลยกลับมานี่ เรามาเปิดของกันอีกแล้วนะไว้มาเปิดของนะ กับอาทิตย์หน้าเราเต็มตัวไปแข่งกับงานสำโรงอยู่นะ ไปทับทางทีมงานได้แก่เลย กับอยู่แวนการ์ดบูสเตอร์ BT05 กับภาควีนะ
05กับ
ก็ 05-1-2นั่นแหละ
อ๋อ -1-2
ก็แยกไปเลย ตามธรรมเนียม channel เราว่ารวดเร็ว
แล้ว
รวดเร็วครับง่ายเข้าใจง่ายเอาจริงเราก็มาลุ้นหลังกล่องแหละ มาลุ้นให้ท่านผู้ชมแต่ละท่านดู จำได้ชุดนี้มันจะมีของ rare อยู่ก็คือบัตเตอร์เบด
บัตเตอร์เบดทองคำ
บัตเตอร์เบดทองคำนะ มาดูกันว่าเรามีโอกาสได้หรือเปล่า
บัตเตอร์แบด
เออใช่บัตเตอร์เบดแคมปัสอะ ใครเคยเล่นการ์ดโปเกมอนนะมันจะมีชุดหนึ่งอะมันจะเป็นแคมปัสอะสีทองทองอะ
แคมปัสสีทอง
สมัยนั้นสวยมากเลยนะเนี่ยหน้าอารมณ์เดียวกัน
ก็อาจจะใช่
อุ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
หืม
ทองไหมทองไหม
ไม่ทองเลย
ทองแดงสินะ
โอเคมา เรามาเปิดกันเลยดีกว่ากันฝั่งแรกฝั่งนี้
นารุ
ฝั่งนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีนารุ
มีนารุตอนนึงนะมีอะไรบ้างนะ
กันไกรตัดแล้วกัน
มีนารุกับรอยอน
ฝั่งนี้ไม่รอยนารุกับรอยอนอ่ะ
ใช่ อีกฝั่งเป็น โกพาลาดิน นูบาทับะเด้
แดงปัดอย่างนี้แน่นอนครับ
ใช่ไหมอ้าวหัว
กันเลย
ลูกรักตัวเอง
เป็นฝั่งนี้ครับเป็นฝั่ง buddy ของคน buddy เจ้าของแนวเล่นอยู่เนี่ย
นารุ
นารุ เราดูหลังกล่องก่อนดีกว่าค่อยมาดูของข้างในก็ตามสไตล์แนวเรานะ
เดี๋ยวแกะข้างหลังให้
ก็ฝากทีมงานค่อยๆแกะไปแล้วนะ
ทีมงานผู้ข้างใครในการเล่นนารุ
นี่ผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะไปเที่ยวมา
เพิ่งไปเที่ยวกับสาวมา
ใช่ไปเที่ยวกับสาวอะไรกับครอบครัวนี่ช่วง
ไม่เนี่ยไอทีมงาน
อ๋อทีมงานไปเที่ยวกับสาวมา
<laughs> ทีมงานไปกับสาว
เฮ้ยไฟฝั่งนี้ฮูพลาสเตอร์เบลดแต่ไม่ทองคำนะทองคำมันจะเป็นแบบอันแรกเลยนะ
บัตเตอร์เบด ใช่อันแรกอันแรก
เห็นแวบๆอยู่ แต่ ไปอย่างรวดเร็ว
เสร็จแล้ว
ฝั่งนู้นมา ทีมงานทำเร็วมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นพิธีเราตัดอย่างรวดเร็วทีมงานแม่ง เขาเรียกอะไรปาดเถื่อนใช้มือ ฟุบโฆษณาไม่เป็นไร
ทีมงานไม่มีสมองฮะมีแต่กำลัง
โอ้โหแดงแป๊ดมาอย่างนี้
สองไปแล้ว
ยินดีด้วยครับ
เหยียบ
ไม่เป็นไรผมบอกผมเวลาแชร์วงแข่งกับทีมงานใช่ไหมผมก็ให้ทีมงานได้แบบเล่นอะไรอะเอาไปเลย ก็ปกติ เฮ้ย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แกะพลาสติกก่อน
มา เป็น
เฮ้ยบัตเตอร์เบดก็2-2มาแบ่งกันไป
โอเค แต่สวยมากเลยแดง
มาแวะดูของใน BT ก่อนดีกว่า ใครอยากอ่านแล้วกด pause นะ มีการสล็อต
อ๋อ
เฮ้ยคุณทำอะไรฮะ
มันอยู่หลังเมื่อกี้ได้บัสเตอร์เบดลายเซ็นอีกใบ
หุยโหอันนี้อยู่ฝั่งอีกฝั่งเหรอเฮ้ย
อยู่ข้างหลังนี่เลย
อุ้ยมันมี
อยู่ข้างหลังกิฟเมื่อกี้
อยู่ฝั่งนี้เหรอ
ใช่
อุ้ยได้ error นะโชคดีได้หลังกล่องเสียไป
เมื่อกี้คือแบบหยิบมาคือจะดูใช่ไหม
เฮ้ยดูกล่องอื่นดูกล่องอื่นเผื่อมี
คือเมื่อกี้หยิบมาเว้ยแล้วหยิบแค่กิฟมาบัตเตอร์เบดแม่งตกอยู่
พัตเตอร์เบดตกอยู่วิพัตเตอร์เบดลายเซ็นเฉยเลย
เออ สวย
เฮ้ยโหของแถมเขาให้ดียังไง
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ได้หลังกล่องเพิ่มมาใบนึง <laughs> ได้เป็นลายเซ็นด้วยที่ประเด็น
มีแต่คนใจดี
มีแต่คนใจดี
หยิบหลบ
เอ้ยหยิบแบบ แบบได้หลังกล่องเพิ่มมาใบหนึ่งเฉยเลย ดู วิวันนี้ลายยัน12,000ก็เป็นของใน BT ปกติแหละเรามารีวิวช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเราติดธุระกันหมดเลย
ครับ
เจ้าของแนว อู้บ่อย
เจ้าของแนวอู้บ่อยทีมงานก็หนีไปกับสาวบ่อย
ทีมงานก็ไม่ทำงานกันเลยบอกให้ลงคลิปอะไรแชร์เพจอะไรไม่เอาเลย
โทษ
นี่ก็เป็นนารุกับหลอยันนะชุดนี้นะตัวนี้เก่งมากโจโอเนี่ย
ใช่มีแค่สองอย่าง อืม
ตอนนี้มันนกมันโดนเหลือ1ใบใช่ไหม
ใช่นก limit เหลือหนึ่ง เลยเขามาใส่ไอโจโอกันเยอะ
มันแต่โจโอมันก็น่าสีแล้วมันโคตรเก่งไงนี่ก็ trigger รีให้
ก็ใช่ แต่ทีมงานน่าจะไม่สี ทีมงานโรคจิต
โอเคไหมเราก็ทำการเปิดอีกฝั่งบ้างอ่ะอีกฝั่งเป็นอะไรบ้างครับเป็นโกกับโอราเคิลนะ
เนาะ โกออราเคิลแล้วก็มี
โอ้นี่มีนุบะด้วยจำได้
นูบะใช่นูบะ
เฮ้ยทีมงานแกะอะไรเนี่ยโห
อ๋อ
ดีนะแผ่นหลังสุดมันเป็นโฆษณา
เออใช่เป็นคนสถานครับ
ผมจำได้อยู่เห็นดูเช็คแผ่นอื่นได้
อันอื่นไม่ติดอันอื่นไม่ติด
ชึบอุ้ยพี่ตัน อุ้ย เห็นแวบๆเหลืองๆอย่างนี้
เอเซลแน่นอน
ต้องใช่แน่นอน
นั่นไง
เครือเอเซล มันชื่อว่าพลาติน่าเอเซล
ว่า แพลตินัม
รอบนี้ก็เป็นไม่มีละ
ไม่มีไม่มีเออเลยไม่มีเออเลย
เราไม่มี error แล้วก็เปิดต่อไปเรื่อยๆแล้วนะเดี๋ยว
อ่ะแกะห่อไว้ให้แล้วกัน
หุยแดงปัดอย่างนี้จาเมียวคองโกนะ
จาเหมียว
ชอบสีแดงมากเลยนะสีแดงมันทำสวย
สีแดงสวยมากเลยอะ มาอีกสองอันแกะซองเสร็จละ
ก็เปิดไปแล้วเดี๋ยว หน้าแบบมีทองคำให้เราบ้างนะเราอยากได้ทองคำ
แดงอีกอะ
แดงปัดอย่างนี้ชาเมียว
จาเหมียว
พอดีผมแบบขาดฟอยล์ใบหนึ่งตอนนี้มีฟอยล์ใช้2ใบแล้ว
สองเลย
แต่ผมเห็นอันนี้แดงๆอะทรงนี้น่าจะใช่อะ ผมเห็นแบบแวบๆว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
เกซี
หุย ให้มาทำไมเนี่ย
เออหมดแล้ว
หมดแล้ว
ให้มาทำไมอ่ะ
เป็น reprint ของเก่าจำได้ชุดนี้มันจะมีก็
อ๋อ
ฝั่งนี้มันก็จะเป็นโกนุบะแล้วโอราเคิลโอราเคิลนี่สุคุเก่งมากเลยนะ
เก่งเก่ง
กับ โกแล้วก็นุบะนะ นุบะนี่ของน้อยไปเนี่ยไม่ค่อยเห็นเลย
เออ เออโกมีแค่5ใบนูบะมีแค่10ที่เหลือออราเคิลหมดเลย
โอราเคิลโคตรดักที่เลย
ใช่ใช่ออราเคิล22ใบอ่ะ
เฮ้ย key art ใหม่อะ key 12 ได้แล้ว
เฮ้ยสวย
นี่ของโก
โก โก
ก็นี่นุบะ
ที่เหลือจาเมียวแล้ว
ก็ประมาณนี้กับการเปิดที่เราคุ้มเนี่ยเราคุ้มฝั่งนู้นมากเลยนะ
เออไล่มาไป
อ๋อเฮ้ยเรามีจิกะด้วยเดี๋ยวไปไหนอ่ะ
ใช่จิกะนี่
อ๋ออยู่นี่อยู่ข้างหลังยังไม่หยิบมา
สวยมาก
เรามาคุ้มกับคนคนนี้
<laughs> โต
<laughs> นี่อยู่ดีๆมาแบบมาจากไหนก็ไม่รู้นะเป็นใบลายเซ็นด้วย
และทีมงานหยิบขึ้นมาแบบงงๆ
แบบถ้าเกิดทีมงานไม่หยิบมานี่เราไม่เห็นนะ <laughs> จริงอะอยู่ดีๆมันร่วงออกมาจากไหนไม่รู้ปกติหลังกล่องมีใบเดียวไง
เอาอีกแล้ว
อยู่ดีๆเราได้ error เฉยเลยเกินมาใบหนึ่ง
เหมือน เหมือนในนั้นอีกแล้วเหมือนตอนที่หยิบไอ้ วิญญาณไอจีปั๊มแล้ว
ก็ไม่เป็นไรครับก็ขอบคุณทางบริษัทด้วยนะครับ ที่จัดของดีๆมาให้เรานะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไล่ลงคลิปให้นะเราถ่ายไปแล้วล่ะแบบเราติดธุระเราไม่ได้ลงนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับกับการเปิดแวนการ์ด V BT05 กับ-1-2โอเค ไปแล้วครับสวัสดีครับ